นำอวัยวะหัวใจวยี่สิบสองรพศิริราชเรียบร้อย โครงการจหกนกโครงการหนึ่งนกโครงการสิบสองจห้าสอง ทางหลวงการทาง
ตอนนี้นะคะก็ส่งหัวใจได้สำเร็จถึงโรงพยาบาลศิริราชเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นการปฏิบัติภารกิจที่แข่งกับเวลามากๆเลยตอนนี้
ก็วันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับอาจจะ เวลาเกินมานิดหน่อยแต่ว่ามันยังอยู่ในเลนส์ที่ ที่ช่วยได้ที่ที่
เกินที่ เกินยังไงคะ
ก็คือแรกคุณหมออาจจะขอสักสามโมงครึ่งเรามาสามโมงสี่สิบ แต่มันยังอยู่ในยังอยู่ในเวลาอยู่แล้วไม่ไม่จริงๆก็คือเราอย่างที่บอกนะก็คือเราลดเวลาการเดินทางเพื่อให้คุณหมอได้ไม่มีเวลาปราณีตหรือทำอะไรได้มากขึ้น
อ่า
ใช่ทำอะไรทำได้แบบว่าไม่ต้องรีบนะอะไรอย่างเงี้ยครับครับครับ
เออเออ
ก็ถือว่าต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมทางนะครับที่เห็นพวกเราแล้วก็เปิดทางให้เราอย่างเห็นว่า จะเห็นได้ชัดว่าเวลาเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย
ค่ะ
เส้นลงจากสะพานพระรามแปดมาแล้วจะเข้าศิริราชตรงเนี้ยมันก็เห็นมีการแหวกทางเป็นภาพที่แบบ คนไทยเราช่วยกันฮะ
โอ้ยน่ารักดีใจ
คนไทยเราช่วยกันเราช่วยกัน
โอ้
ก็ก็ก็ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกคนครับ